บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง เมื่อความอ่อนแอคือกำลัง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ เจ็ด ถึงข้อ สิบสาม นะครับ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ เจ็ด ถึงข้อ สิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงหลอกลวงข้าพระองค์ และข้าพระองค์ก็ถูกหลอกลวง พระองค์ทรงมีกำลังยิ่งกว่าข้าพระองค์ และพระองค์ก็ชนะ ข้าพระองค์เป็นที่ให้เขาหัวเราะวันยังค่ำ ทุกคนเยาะเย้ยข้าพระองค์ เพราะว่าข้าพระองค์พูดเมื่อไหร่ ข้าพระองค์ร้องไห้ด้วย ข้าพระองค์ตะโกนว่า ทารุณตายแล้ว เพราะว่า พระวจนะของพระเจ้า ได้เป็นเหตุให้ข้าพระองค์ เป็นที่ตำหนิและเยาะเย้ยตลอดวัน ถ้าข้าพระองค์จะกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะไม่อ้างถึงพระองค์ หรือกล่าวในพระนามของพระองค์อีก ก็มีสิ่งในใจของข้าพระองค์เหมือนไฟไหม้ อัดอยู่ในกระดูกของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ก็อ่อนเปลี้ย ที่ต้องอัดมันไว้ และข้าพระองค์ก็อัดไว้ไม่ไหว เพราะข้าพระองค์ได้ยินเสียงซุบซิบเป็นอันมาก ความหวาดเสียวอยู่รอบทุกด้าน มิตรสหายที่คุ้นเคยทั้งสิ้นของข้าพระองค์กล่าวว่า ใส่ความเขา ให้เราใส่ความเขา เขาเฝ้าดูความล่มจมของข้าพระองค์ ชรอยเขาจะถูกหลอกลวงแล้วเราชนะเขาได้ และทำการแก้แค้นเขา แต่พระเจ้า ทรงอยู่ข้างข้าพเจ้า ดังนักรบที่น่ากลัว เพราะฉะนั้น ผู้ข่มเหงข้าพเจ้าจะสะดุด เขาจะไม่ชนะข้าพเจ้า เขาจะขายหน้ามาก เพราะเขากระทำไม่สำเร็จ ความอัปยศอดสูเป็นนิจของเขานั้นจะไม่มีวันลืม ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธา ผู้ทรงทดลองคนชอบธรรม ผู้ทอดพระเนตรทั้งใจและจิต ขอให้ข้าพระองค์ได้เห็นการแก้แค้นของพระองค์เหนือเขาทั้งหลาย เพราะข้าพระองค์ ได้ทูลเสนอคดีของข้าพระองค์แล้ว จงร้องเพลงถวายพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ ทรงช่วยกู้ชีวิตของผู้ขัดสน ให้พ้นจากมือของผู้กระทำความชั่วร้าย คุณผู้ฟังครับ ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อดรู เขาถูกจำคุกเป็นเวลาถึงสองปีเพราะเขารับใช้องค์พระเยซู เขาเคยอ่านเรื่องราวของเหล่ามิชชันนารีผู้ชื่นชมยินดีในทุกเวลาแม้จะถูกจองจำก็ตาม แต่เขายอมรับว่านี่ไม่ใช่ประสบการณ์ของตนเอง เขาบอกภรรยาว่าพระเจ้าทรงเลือกผิดคนให้มาทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ เธอตอบว่าไม่ ฉันเชื่อว่าพระองค์น่าจะทรงเลือกถูกคนแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก คุณผู้ฟังครับชีวิตของดรูอาจจะเปรียบได้กับผู้เผยพระวจนะเยเรมีซึ่งรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อโดยเตือนคนยูดาห์ว่าพระเจ้าจะทรงลงโทษพวกเขาเนื่องด้วยความบาปที่พวกเขาได้ทำ แต่การพิพากษาของพระเจ้ายังมาไม่ถึง นะครับ พวกผู้นำยูดาห์จึงเฆี่ยนตีท่าน แล้วก็จับท่านใส่ขื่อไว้ ท่านกล่าวโทษพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงหลอกลวงข้าพระองค์ ท่านเข้าใจว่าพระเจ้าทรงล้มเหลวที่จะช่วยกู้ พระวจนะของพระองค์ได้แต่เป็นเหตุให้ข้าพระองค์เป็นที่ตำหนิและเยาะเย้ยตลอดวัน ขออย่าให้วันที่ข้าพเจ้าเกิดมานั้นรับพร เยเรมีได้กล่าวไว้และท่านยังกล่าวต่อไปว่าทำไมข้าพเจ้า จึงออกมาจากครรภ์มาเห็นความลำบากและก็ความทุกข์ และวันคืนของข้าพเจ้าก็สิ้นเปลืองไปด้วยความอับอาย คุณผู้ฟังครับในที่สุดชีวิตของดรูก็ได้รับการปล่อยตัว แต่จากการทดสอบอย่างทรหดที่สุดเขาจึงเริ่มเข้าใจว่าบางทีพระเจ้าทรงเลือกเขาเหมือนที่ทรงเลือกเยเรมี เพราะเขาอ่อนแอ หากว่าเขาและเยเรมีเป็นคนที่เข้มแข็งโดยธรรมชาติพวกเขาอาจได้รับคำชมในความสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่ถ้าธรรมชาติของพวกเขาเป็นคนอ่อนแอ สง่าราศีทั้งสิ้น ในความบากบั่นของพวกเขาก็จะเป็นของพระเจ้าและถวายเกียรติแด่พระองค์ นะครับเพราะฉะนั้นความอ่อนแอทำให้เราเป็นคนที่เหมาะสมที่พระเยซูทรงใช้การได้ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าคุณรู้สึกอ่อนแอเป็นพิเศษในจุดใดบ้าง และคุณจะเปลี่ยนความอ่อนแอไปเป็นความได้เปรียบฝ่ายวิญญาณที่มีนัยสำคัญได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเยซูเจ้าพระองค์เจ้าข้า ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ปรากฏให้เห็นในความอ่อนแอของข้าพระองค์ทั้งหลาย ดังนั้นข้าพระองค์จึงสารภาพว่า ล้มเหลว นั่นก็เพื่อข้าพระองค์จะได้โอ้อวดพระองค์ ไม่ใช่ความสามารถหรือความเข้มแข็งข้าพระองค์แต่เป็นกำลังความสามารถขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อสื่อสารมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฟหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้พบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะยำเกรงในพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า